บุษราคัมข่อยที่เป็นจังสี่ นั่งกายเขียวแหม ใส่ละ จะได้ยกยอด จะได้ยกยอด แต่ว่าอันนี้จะเป็นด่างด่างน้อย จะมีแบบด่างน้อย มีด่างสวย มีด่าง โอ้ เยอะแยะมากมายก่ายกอง เบิ่งดูล่ะ เบิ่งหาก อันนี้ อันนี้เป็นด่างอัน ด่างหน่อยเด้ค่ะ มาตอนแรก บ่ทันได้แยก ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเทื่อเบิ่งดูล่ะ ตัวนี้ใหญ่งาม งามแฮง ชอบ ชอบ แต่แตะกอนหันรับมาจากอัน อ่าช่างยุ่งเนาะ เพจช่างยุ่งน้องจ๋า เนี่ยต้นละ <laughs> ต้นละบ่แพงเลยค่ะ สำหรับเรานะ ในความคิดเรานะสำหรับเราต้นละไม่สวย ต้นละไม่แพง แล้วก็มีประมาณสามใบ อันเนี้ย อันนี้คือการเจริญเติบโตได้ดี แต่ว่าต้นเนี้ยได้มาราคาแบบ แรงมากนะคะ ได้มาราคาแรงมากแล้วต้นเนี้ย นี่
แม่
ยังมาหันครับ อ่ะ
อยู่ไหนเหรอ
ฮะ
อันนี้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในตู้เย็นพ่อดิ อยู่ใน
หมดแล้ว
หมดแล้วก็คือหมดเลยพ่อไม่ได้ซื้อมา
มีอีกไหมอ่ะอยู่ไหนเหรอ
หมดแล้วไง ก็บอกพ่อซื้อมาให้ใหม่ มันอยู่ในเซเว่นนะลูกดูล่ะ
ก็ ก็คือไม่อยู่
ไม่มีครับบนร้านไม่มี ดูล่ะ จากตอนแรกก็ด่างงาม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 อันนี้เป็นพีชเด้เนี่ยจากจากตอนแรกอ่ะ มันมันมันเข้าพีชไหม ได้ต้นเนี้ยได้มาในนามของด่างเหลืองนะ ด่างเหลือง แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเข้าพีชไหม เนี่ยพ่อใบเพิ่นเริ่มแก่ขึ้น คือต้นเล็กๆเขาอะเราจะมองไม่ออกหรอกว่าเขาเป็นอะไรยังไง ถ้าได้มากับต้นทางที่น่าเชื่อถือ เออเฮาก็จะได้ไอ้ ที่มันตรงปกเนาะ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหลืองพีชค่ะ เพราะว่า ดูความเข้าพีชเขาเส้นกระดูกเขามันจะเป็นแบบสีพีชๆนะนะสีออกชมพูชมพูนิดๆนะนะเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มใบแก่ด้วยค่ะ ถึงจะมองออกว่าเป็นพีชบ่พีชแต่ว่าอันนี้ก็คือจะมองออกเลย ก็คือเขาขึ้นมาเขาก็จะเป็นเส้นกระดูกเลย ตัวนี้จะเป็นพีชมาตั้งแต่แรกนะคะ ได้มาในนามของพีชนะ แล้วก็ได้มาในนามของอ่าด่างหน่อยพร้อมแบบเนี้ย เนี่ยอันนี้คือใบใบแรกๆเขานะ เนี่ยใบแรกที่ได้มาด่างน้อยๆกระเจาะกระแจะไม่หลุดด่างนะคะ ไม่หลุดด่าง แต่พอ เลี้ยงไปสักพักเบิ่งหากดูล่ะ <laughs> ยังไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนกระถาง เดี๋ยวรอก่อนจักหน่อยก่อนเด้อ แล้วก็ต้นนี้ก็ได้มาแบบว่าต้นนี้ได้มาคู่กันนะคะ จากช่างยุ่งนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะจ๊ะ พอดีจังหวะไปเอฟอันในช่วงที่น้องไลฟ์สดนะอืมไปแข่งกันกับเพื่อนๆเนี่ยเบิ่งดูล่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย อืม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกระถางหกนะ ยังเป็นกระถางหกอยู่เลย เตรียมกระถางมาแล้วแหละ แต่ว่าวัสดุปลูกยังบ่ทันพร้อมค่ะ วัสดุปลูกยังบ่ทันพร้อม อ่าที่เลี้ยงไว้นี่ก็คือ ไปได้ข้อมูลจากอ่า พี่เป้นะคะ ก็เลยมาเลี้ยงแบบนี้นะคะ เบิ้ง อันนี้ อันนี้เป็นอะไรนะ ฟูมิน ฟูมินเลี้ยงในโฮมก็เลยบ่มินเลยค่ะบ่ไม่ไม่กลายเป็นฟูเลยดูแต่ว่าใบใหม่เขาออกมาเขาจะเป็นฟูนะคะนี่มิ้นสวยๆเลย เออ เลี้ยงตามนี่ตามเกิดเขานี่แหละ แล้วก็ตอนนี้ได้ลูกแล้ว ได้ลูกสองรอให้เขาโตกว่านี้ก่อน จะมาแยกนะคะ จับแยก อันนี้จะเป็นดำโบราณเอ้ยดำดำด่างเนาะเป็นห้องดำด่าง ได้สองต้นค่ะ เออได้สองต้นแต่ว่ารอให้เป็นใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อนค่อยว่ากัน เลี้ยงไปเรื่อยๆแต่ว่าพอนั่นมาก็คือต้นแม่เขาก็คือจะจับ เอาลงไอ้นี่อยู่ เออแต่ว่าดำด่างอุ้ยอุ้ยดีเด้ขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งเนาะ อุ้ยแต่ไม่รู้ว่าเขียนี่หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าด่างหรือเปล่าอุ้ย เยอะอยู่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้ สี่รอบกว่ามันตัวนี้ปะโท นี่พ่ออีแม่พูดนะห้า ยังขึ้นบ่ทันได้อีกต้นหนึ่ง ใบยังเลียบอยู่กับพื้นอยู่เลย เพราะว่าหากเพิ่นไอ้นี่อยู่หากเพิ่นดันไว้ เลี้ยงต่อ นี่ละค่ะไม่สะสมของหนูนานี่แหละคือความชอบความมัก อ่าเป็นการลงทุนกับต้นไม้ที่หนูนาลงทุนกับต้นไม้ ถามว่ามันลงทุนมันจำเป็นต้องแบบว่าลงทุนแบบเยอะแยะมากมายอะไรหรือเปล่าก็ลงทุนตามกำลังนะ ลงทุนตามกำลังแล้วก็ถ้าต้นไม้เราไม่ตุยมันก็ อ่า เฮ็ดให้เฮาได้เก็บกินน่ะ แต่ก่อนน่ะหนูนาลงทุนแค่ต้นเดียวแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีแม่เขาละหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นละค่ะมีน้องมาขอซื้อในราคาแบบขาดทุน เฮาก็เลยไม่เป็นไรเพราะถ้าต้นไม้ถ้าต้นไม้เราไม่ตุ๋ยก็คือยังไงเราก็ไม่ขาดทุนอย่างน้อยเราก็ได้กำไรเรื่องของ อ่า ห้องว่ายังไงอะ เรื่องของความชอบเนาะความมักนี่แหละก็คือวิธีของหนูนาแต่ถามว่าถ้าถ้าพวกนี้เป็นเงินเย็นก็ดีแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นเงินร้อนอ่ะมันก็ ขาดทุนอย่างเดียวค่ะ เข้าใจคำว่าเงินร้อนไหม เงินร้อนกับเงินเงินเย็นมันต่างกันนะเออก็